เคยสัญญากับคุณแม่ไว้ครับ ผมจะไปหาเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาซ่อมแซมทำหลังคาให้คุณแม่ครับ
ครับ
ไม่ได้กลับไปนี่น่าจะเกือบ10 ปีได้ครับตั้งแต่คุณยายเสียชีวิต แม่เอ้ย ต่อไปนี้ฉันกลับไป ฉันอยากมีสัก ที่หนึ่งที่ว่าฉันจะไปกราบแม่แล้วก็ได้บอกกับแม่เพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยได้กอดแม่แม้แต่ทีเดียวแล้วก็ยังไม่เคยได้บอกความรู้สึกนี้
แม่มาลูก อยากให้ลูกไปบ้าน
ผมเข้ามาในกรุงเทพก็อายุประมาณ 15-16 ปี สาเหตุที่เข้ามาในกรุงเทพก็ต้องการที่จะมาหางานทำอยู่กับคุณยายตั้งแต่คลอดเลยฮะเพราะคุณแม่คลอดเสร็จแล้วก็เอามาให้คุณยายเลี้ยงแล้วแม่เขาก็จะไปมีสามีใหม่เขาจะไปมีสามีมีครอบครัวใหม่แล้วผมจะตอนนั้นยายจะตั้งชื่อให้ผมว่าบุญทิ้งแล้วเวลาไปโรงเรียนไปไหนมาไหนเพื่อนก็จะล้อ เพื่อนจะล้อว่าไอ้ทิ้งไอ้ลูกพ่อแม่ทิ้งอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าเสียใจน้อยใจมากครับ
เราได้มีโอกาสกลับไปบ้านบ้างหรือเปล่าคะ
ได้กลับครับผมก็กลับไปตอนที่ช่วงคุณยายเขายังมีชีวิตอยู่ครับผมไม่ได้กลับไปนี่น่าจะเกือบ10
ครับ
ปีได้ครับตั้งแต่คุณยายเสียชีวิตหลังจากที่คุณยายเสียยังไม่ได้กลับเลยครับยังไม่ได้เจอคุณแม่เลยครับ ผมเคยสัญญากับคุณแม่ไว้ครับบอกว่าถ้าผมกลับไปกรุงเทพ ผมจะไปหาเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาซ่อมแซมทำหลังคาให้คุณแม่ครับคือผมทำงานก็รายได้มันก็ไม่พอใช้ใช่ไหมครับก็ยังไม่มีเงินสักทีก็เลยไม่ได้กลับไปหาคุณแม่ครับ
อ๋อ
อันนี้เดาไปเองนะครับผมกลัวว่าท่านจะคิดว่ากลับมาแล้วคงมาทำหลังคาให้เราแน่นอนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยไม่ได้กลับคือโดยอาชีพผมแล้วไป ทำงานใช่ไหมทำงานมันก็วันหนึ่งก็ได้ไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็เติมน้ำมันก็ เยอะแล้วครับผมเป็นนักแสดงครับ
โอ
อ๋
เป็นนักแสดง
้
อ
ตัวประกอบครับผม
ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
ผมอยากจะได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อกลับไปซ่อมแซมให้คุณแม่ครับ
อืม
พี่กบครับพี่กบต้องสวมบทบาทบางอย่างและให้เจ้าของร้านเนี่ยจับไม่ออกว่าเราแสดงอยู่ Chubby Kids Club ครับทีมงานไปตั้งกล้องก่อนครับ พี่กบร้านอยู่ตรงไหนอะ
นาคนิวาส37ครับ
ที่นาคนิวาส37นะครับ Chubby Kids Club นะครับท่านผู้การครับเนี่ยฮะซ้ายมือเนี่ยครับคือทีมงานเราตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าม้ารู้กันครับแล้วก็ทางขวามือเนี่ยครับนี่คือเป้าหมายครับน้องเจ้าของร้านที่เราตั้งใจจะให้พี่กบไปคุยกับเขานะครับทุกคนรู้หมดครับมีท่านเดียวไม่รู้ครับก็คือน้องขวามือเจ้าของร้านน้องแอร์ครับทีมงานครับต่อเลยครับ
อืม
และเครื่องดื่มที่จะให้สั่งนะครับก็คือเมนูนี้ครับ Chubby Milk ครับ
โอ้ยน่ากินจัง
ราคา89 บาทเป็นนมปั่น
ถูกต้องครับ
เป็นนมปั่นครับ ภารกิจคือปลอมตัวเป็นคนตาบอดครับและเจ้าของร้านต้องจับไม่ได้ ขอลดราคาจาก89 บาทเหลือ80 บาทครับ แล้วก็ให้ทำงานแทนส่วนลดคือเราคิดให้ครบเลยครับข้อแรก เจ้าของต้องไม่รู้ว่าปลอมตัวมา
อืม
ข้อ2เมนูเนี่ย89 บาท พี่กบลงจากรถตู้แล้วครับ ตอนนี้สวมบทบาทเป็นชายตาบอดครับ และนี่คือคุณแม่ครับคุณแม่ตอนนี้รู้กันกับทีมงานนะครับ คุณแม่เดินมารับเลยครับ ประคองแขนนะครับ เป้าหมายมาแล้วครับน้องแอร์ครับ
อันนี้แขนหนูค่ะ
ปิดประตูให้ครับแอร์จะได้เย็นๆครับ
โอ้ มีเมนูอะไรบ้างครับ
อ๋อเมนูมีเป็นโกโก้ค่ะแล้วก็นมสดค่ะแล้วก็มีไอศกรีมค่ะ
นมปั่นมีไหมครับ
นมปั่นมีค่ะเดี๋ยวหนูให้ชิม
โอ้
ไว้ถ้าชอบค่อยเอาไปก็ได้
ได้ครับขอบคุณ
ได้
เขาบอกว่านมปั่นเขาบอกให้ชิมก่อนด้วย
ครับ
โอ้ใจดีจังเลย
อันนี้เป็นนมปั่น
ให้ชิมแก้วเล็กครับ
บีบแก้วนิดนึงนะคะ
เอานมปั่นใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นนมปั่น
เอานมปั่นแก้วหนึ่ง
กับ ได้
ครับผม
ท่านผู้การครับเนี่ยข้อแรกผมว่าได้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ ด้านนี้จ้ะ
เป็นคนจิตใจดีเลยอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
สำคัญแล้วครับ ราคา89 บาทนะครับ
60 บาทค่ะ
เดี๋ยว
ราคาพิเศษค่ะ
ตายแล้วเจอคนดีเข้าไปแล้ว
ตายแล้ว
ใจดีซะงั้น
เจอคนดีไปด้วย
เดี๋ยวนะผมเห็นป้ายราคาขึ้น 89ผมเห็นข้อ80เดี๋ยวทีมงานพี่ซุปขอย้อนได้ไหม
89
ราคา
60 บาทค่ะ ราคาพิเศษค่ะ
โอ้โห
อุ้ยจบเลย
แม่งง
แม่ไม่ไปตามเซต
แม่บอกผิดแผน
ขอบคุณค่ะนี่เกินใบหนึ่งจ้ะ
อืมครับ
ให้ไป
โอ้ขอบคุณมากครับ
เ
เตรียมเงินมา80 บาทด้วย
ดี๋ยวผมบอกเลยครับว่าทุกอย่างระเนระนาดหมดเลยครับคือทุกอย่างวางแผนไปอย่างดีครับเตรียมตัวล่วงหน้า3 ปีครับในการจะไปที่ร้านนี้
อุ้ยตาย
ปรึกษากับแม่กับหุ้นส่วนทุกอย่างว่าเดี๋ยวจะไปอำน้อง คือเตรียมไป 80ใช่ไหมพี่กบทีมงานเตรียมให้
ให้ ถูกต้องครับผม
80กะว่าขอต่อ9 บาท
ให้ต่อ9 บาทเหลือ80 บาทครับ
น้องแอร์ไม่ทันไรเลยครับเห็นว่าเป็นพี่อุตส่าห์มาช่วยซื้อ
ครับผม
ลดเหลือ
โอ้
60ให้ไป80คืนกลับมา
เอาแล้ว
20 คือไปเจอแม่พระครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะที่แวะมา
ปกติแก้วเท่าไหร่ครับ
ปกติ89ค่ะลูกค้า
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากมากที่แวะมาเหมือนกันค่ะ
ผมขออนุญาตทำอะไรแล้วอย่างทำให้ล้างแก้วหรือว่าเช็ดโต๊ะอะไรก็ได้ครับให้ผมทำ
ขอทำงานชดใช้
เพราะว่าไม่งั้นผมก็ไม่สบายใจครับผมว่าคุณใจดีมาก
โอ้โห
อุ้ยเปลี่ยนเป็นอวยพรแทนได้ไหมหนูเพิ่งเปิดร้านเลยพี่
โอ้ถ้างั้นก็
เฮ้ยเฮ้ย
ขอให้ร้านของคุณ ขายดิบขายดีขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับผม
โอ้ขอบคุณนะคะ เออขอบคุณมากมากเลย
ขอให้ลูกค้าเต็มร้านตลอดนะครับ
นั่นคืนเงินด้วยป่ะ
คืนเงินด้วย
คืนเงินวะ
คืนเงินด้วยนะเมื่อกี้ผ่านนะ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่กบที่มา Super 100 นะครับผมชื่นชมพี่กบในมุมที่ การเข้ามาทำงานแล้วก็สมัยเนี้ยโอกาสอะไรที่เข้ามา รับไว้ก่อน เรียนรู้ทีหลัง
ครับ
หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมแล้วยังไม่สู้ไม่เอาไม่กล้าอะไรเงี้ยจริงๆถ้าได้ลุยแล้วอ่ะ โอกาสอะไรเข้ามาเราไม่มีความรู้ไม่มีต้นทุนไม่รู้แต่รับไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ นี่คือสิ่งที่เราเห็นไม่ว่าอะไรโอกาสอะไรเข้ามาพี่กบก็ทำ ครับอยากให้กลับไปหาคุณแม่ครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วคุณแม่ยังไงก็ตามคุณแม่ก็รักเราอะครับ
ครับผม
ขอให้มีโอกาสกลับไปหาคุณแม่นะครับพี่กบ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม่เอ้ย วันนี้ฉันได้ทำตามที่ว่าเคยพูดไว้แล้ว ต่อไปนี้ฉันกลับไป ฉันอยากมีสัก ที่หนึ่งที่ว่าฉันจะไปกราบแม่แล้วก็ได้บอกกับแม่เพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยได้กอดแม่แม้แต่ทีเดียวแล้วก็ยังไม่เคยได้บอกรักแม่แม้แต่ครั้งเดียว ทั้งที่ ฉันก็รักแม่แต่ว่า ความรู้สึกนี้
ก็แม่มาหาลูกอยากให้ลูกไปบ้าน กลับไปบ้านสักทีลูก แม่คิดถึงลูก อยากให้ลูกกลับบ้าน
ไม่ได้ยังไง
เขาไปรับมา ให้ลูกเป็นคน
แม่ครับพี่กบบอกว่าถ้าไม่ได้ซ่อมหลังคาไม่กล้ากลับไปหาแม่
ไม่เป็นไร ถึงว่าไม่ได้ซ่อมหลังคาให้แม่ก็กลับไปหาแม่ได้
แม่ครับสำหรับลูกคนนี้ มีความหมายกับแม่ยังไงครับ
มีความหมายมากเลย แม่รักลูกมาก
หลังจากที่พี่กบพิชิตความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ วันนี้พี่กบก็ได้เดินทางมุ่งสู่บ้านเกิดที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อซ่อมแซมหลังคาบ้านของคุณแม่ตามความฝันที่หวังเอาไว้ครับ
เปลี่ยนเยอะเลยครับ คือหลาย ๆ จุดนี่จำไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถนนหนทางรู้สึกว่าเขาจะทำพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ วันนี้ภารกิจก็คือจะกลับมาซ่อมแซมหลังคาบ้านให้แม่ครับ ตอนนี้ได้โทรนัดกับช่างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ให้ช่างเขาเตรียม วัสดุแล้วก็เตรียมรื้อหลังคาส่วนที่มันชำรุดออกหมดแล้วครับ เฮ้ยเกมมาช่วยกันยกแล้ว
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ชอบไหม
ชอบ ดีแหละที่ลูกมาทำให้
หมื่นพันคน ต่อไป
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ